สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะจะพา เอฟ ซี ผู้สนใจงานช่าง นี่นะครับไปซ่อมรถที่ติดแก๊ส นะครับ แต่ว่าการติดแก๊สเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ คือคือ อย่างแรกก็คือเป็นเป็นแก๊ส เอ็น จี วี อีกอย่างที่สองก็คือเป็น แอล พี จี ทั้งสองอย่างนี้ก็จะติด ตั้งด้วย สองระบบนะครับ ระบบแรกก็คือเป็นระบบดูด นะครับ ระบบดูดนี่ก็ การติดตั้งก็จะง่าย นะครับ การใช้งานก็จะง่ายเหมือนกัน ค่าใช้จ่ายถูก แต่ว่าการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยต้องอาอาจจะต้อง เข้าจูนบ่อยๆนะครับ เพราะว่าไอการติดตั้งด้วยระบบดูดเนี่ยมันต้องอาศัยจูนนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอีกระบบหนึ่งก็จะเป็นระบบหัวฉีด ระบบหัวฉีดเนี่ยเวลาเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องจูนเลย อาจจะใช้เวลาหกเดือน หรือปีหนึ่งค่อยมาจูนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าระบบทั้งสองระบบเนี่ยอย่างน้อยก็จะต้องมีการดูแลนะครับบำรุงรักษาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้อ้วนช่างเถอะเนี่ยก็จะพา เอฟ ซี นะครับ ไป ไปซ่อมนะครับ คือรถ รถระบบการติดตั้งด้วยระบบหัวฉีด การติดตั้งด้วยระบบหัวฉีดของรถยนต์ทั่วๆไปนะครับ มันก็จะมี การซ่อมบำรุงนะครับ แต่ว่าวันนี้อ้วนช่างเถอะจะพา เอฟ ซี เนี่ย ไปซ่อม รถที่ ติดแก๊สด้วยระบบหัวฉีดนะครับ เพราะว่า รถที่ติดตั้งด้วยระบบหัวฉีดเนี่ย ถึงแม้ว่าการ ซ่อมบำรุงอาจจะใช้ระยะเวลายาวนานก็จริงแต่ว่า ของทุกอย่างมันต้องมีการ เสื่อมและเสียไปตามสภาพของมันนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะเนี่ยจะเอาปัญหาตัวนี้ มาให้กับ เอฟ ซี ผู้สนใจงานช่างเนี่ยนะครับ มาแก้ไขด้วยกัน เดี๋ยวนี้เจอกันบ่อยนะครับ เดี๋ยวปัญหาของมันมันเป็นอะไร เดี๋ยวเราก็จะไปดูเลยนะครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ มันเป็นอย่างไร แล้วเราจะแก้ไขปัญหาไอ้ตัวนี้อย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือสภาพตอนนี้ก็คือเราสตาร์ท เครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้มันยังเป็นแก๊สอ่ามันเป็นน้ำมันอยู่นะครับ แต่ว่ามันพร้อมที่จะเป็นแก๊สนะครับ เพราะว่า อ่าเวลาอ่าเดี๋ยวนี้เขาต่อโดยออโต้นะครับ คือเราจะต้องสตาร์ทน้ำมัน ถ้าอุณหภูมิมันได้ปุ๊บมันก็จะสลับมาเป็นแก๊สนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าหลังจากที่มันสลับมาเป็นแก๊สแล้วเนี่ย ตัวมันจะเป็นยังไงตัวนี้จะหายไปไหมนะครับ ตัวนี้ต้องรอให้อุณหภูมิมันได้ที่เราก็เร่งนะครับ เห็นไหมครับ พอเร่งมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็จะสลับมาเป็น แก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตัวนี้ไฟตัวนี้ก็จะดับไป นะครับแต่ปัญหาของมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับ ปัญหาของมันอยู่ดีๆที่เราขับขับไปอยู่ดีๆเนี่ย มันก็สลับมาเป็นน้ำมันเฉยเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เ, เวลามันสลับมาเป็นน้ำมันมันจะเป็นยังไงตอนนี้มันน้ำมันแก๊สตัวนี้ แก๊สของมันมีอยู่เต็มถังนะครับแต่ว่า เราขับขับไปมันก็สลับมาเป็นน้ำมันเฉยเลยสาเหตุมันมันเป็นเพราะอะไรอะไรที่มันเสียเราไปดูแล้วว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมครับ อยู่ดีๆมันก็สลับมาเป็น น้ำมันแล้วก็ไอตัวเม็ดแก๊สก็จะหายไปก็จะเหลืออยู่แค่ปุ่มเดียว มันก็จะร้องปิดปีดปิดปีดอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้เวลาเราดับเครื่อง สตาร์ทใหม่ ก็มันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับหลังจากที่เราดับเครื่องสตาร์ทใหม่แก๊สก็กลับมาเต็มถังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราเร่งปุ๊บ นี่นะครับมันก็จะสลับมาเป็นแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทีนี้พอเรา พอเราสลับมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งนะครับเราขับขับไปปุ๊บ กลับไปอีกแล้ว เห็นไหมล่ะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ต้องเสียเงินนะครับไปให้ช่างที่อู่ เขาซ่อมให้ก็เสียเงินเสียทองนะครับเดี๋ยวอ้วนช่างเถอะจะพาไปดูนะครับสาเหตุของมันเป็นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับว่าสาเหตุมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูเลยอะไรมันเสีย ครับ สาเหตุปัญหาและสาเหตุก็มันก็คือตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว map sensor นะครับ ตัว map sensor ตัวนี้มันหน้าที่ของมันก็คือว่ามันจะตรวจเช็คว่าไอตัวไอแก๊สที่อยู่ในท่อเนี่ย มันมีอยู่หรือเปล่านะครับถ้าแก๊สอยู่ในท่อนี้ไม่มีปุ๊บเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็จะสลับไปเป็นน้ำมันนะครับแต่ถ้าหากว่าแก๊สในท่อนี้มันมีมันก็ กลับมาเป็นแก๊สเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้ว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเสียนะครับพอมันเสียปุ๊บเนี่ยมันไม่รู้ว่าในท่อเนี่ยมันมีแก๊สอยู่นะครับ ครับตัว แมปตัวนี้หลักการก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรซับซ้อนมากเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดดูข้างในนะครับ เนี่ยเปิดดูข้างในก็จะเป็นแผงวงจรนะครับ อ พอถอดตัวแผงวงจรออกมาตัวนี้ผมถอดน็อตเอาไว้แล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็น ขาของมันนี่นะครับห้าขาอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็คือตัวลมท่านจะเห็นว่าตรงนี้มันมีรูอยู่ใช่ไหมฮะ ตัวนี้รูรูตัวนี้เวลาเข้าไปอยู่ในระบบของมันในท่อมันปุ๊บแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับมันก็จะทะลุเข้าไป ในท่อข้างในนี้นะครับพอทะลุเข้ามาในท่อข้างในนี้ลม ลมก็จะผ่านออกมาอย่างนี้ผ่านออกมา นี่นะครับพอผ่านมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะ มาเข้าตัวสวิตช์นี้ตัวสวิตช์นี้ก็คือหน้าที่ของมันก็คือตัวปิดเปิด นะครับตัวปิดเปิดถ้าสมมุติว่า แก๊ส ผ่านท่อเข้ามาตัวนี้นะครับผ่านท่อเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาดันสวิตช์มาดันตัวนี้ลงไปก็ทำให้สวิตช์มันติด นะครับทำให้สวิตช์มันต่อแต่ถ้าเกิดว่า ตัวแก๊สไม่มีปุ๊บสวิตช์ตัวนี้ก็จะดันออกมาพอดันออกมาปุ๊บก็ สวิตช์ไม่ต่อมันก็จะบอกว่าตัวนี้แก๊สไม่มีแล้วเพราะมันไม่มีแรงดันนะครับก็คือตัวสวิตช์สองตัวนี้ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งมันเสียนะครับก็คือ มันก็จะสลับมาเป็นน้ำมันนั่นเองก็คือมันก็จะบอกว่า ตัว แก๊สไม่มีในระบบนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็คือถ้าซื้อมาใส่ใหม่ นะครับตัวแมปตัวนี้นะครับเราซื้อมาทั้งชุดเลย นะครับแต่ว่าถ้า ลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราทดลอง นะครับทำความสะอาดหน่อย ลองดูว่า มันใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้ก็ได้ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ก็คือแมป ที่เราซื้อมา จะเปลี่ยนใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ ก็ต้องดูรุ่นของมันด้วยนะครับว่าของเดิมมันเป็นรุ่นไหนแบบไหนนะครับเดี๋ยววิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนเป็นยังไง เวลาเราเปลี่ยนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับตัวนี้คือปลั๊กของมันนะครับ เราก็ ดึงตัวนี้ขึ้น ถอดออกมาเลยปลั๊กถอดปลั๊กตัวนี้ออกมานะครับ สายเส้นนี้นะครับสายเส้นนี้มันมาจากหม้อต้มนะครับ มาที่หม้อต้มแล้วก็มานี่ แล้วมันก็จะมา มาลงที่ ตัว ตัวนี้นะครับพอมันมาลงที่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ก็คือเป็นตัวอากาศเขาเรียกว่าเป็นแวคอัมตัวนี้นะครับแต่ว่าท่อนี้เป็นท่อแก๊สนะครับ แก๊สมันเข้ามาปุ๊บมันก็จะมาผ่านตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ แล้วมันก็จะไหลกลับเข้ามาที่ หัวฉีด ก็คือตัวนี้นะครับ หัวฉีดก็คือตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ใช้เวลาเราถ้าเกิดว่าตัวท่อตัวเนี้ยแก๊สตัวนี้มันหายไป ตัวนี้มันก็จะทำให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย มัน มันไม่ได้นะครับมันมันมันบอกว่าแก๊สหมดนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เดี๋ยวเราถอดออกนะครับถอดก็คือตัวนี้นะครับ ถอดตัวนี้ออกสองตัวออกถอดตัวนี้ออกถอดตัวนี้ออก อันนี้มันเป็นหัว ปากแบน แต่ว่าของผมเป็นใช้เป็นตัวหกเหลี่ยมอันนี้เป็นน่าจะเป็นเบอร์หกนะครับ หลังจากที่เราถอดตัว ตัวเก่าออก แล้วก็ตัวใหม่ใส่เข้าไป ตัวนี้เป็นของ เทียบนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เข้าไป ครับเวลาเรา ถอดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับเราก็ใส่กลับเข้าไปถอดน็อตตัวนี้ออกไปถอดน็อตตัวนี้ออกไปแล้วก็เอาออกมานะครับแล้วเวลานั้นเราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม สายถ้ามันแตกมันร้าวก็เปลี่ยนใหม่ นะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปก็ให้อยู่ในสภาพแบบนี้ นะครับหลังจากที่ เราใส่กลับเข้าไปแล้ว เราต้องเอาเนี่ยนะครับ มาเช็ครั่วด้วยนะครับอย่างนี้นะครับ เนี่ยมาเช็ครั่วก่อนว่าแก๊สมันรั่วไหม นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่เอามาเช็ครั่วเนี่ยถ้าแก๊สมันรั่วเนี่ย เราไม่รู้เรื่องนะครับตรงไหนที่เราถอดออกมาเราก็ เช็ครั่วไปเลย นะครับอย่างนี้ อย่างนี้ถ้ามันไม่มีฟองอากาศออกมาก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ หลังจากที่ เราเช็ครั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนตัว แมปเซนเซอร์เสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสตาร์ทดู นะครับนี่ครับก็เหมือนเดิมนะครับนี่ ลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้เราก็จะสตาร์ทเลย นะครับพอเราจะสตาร์ทเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเหมือนเดิมครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับพอมันเป็นลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าอากาศมัน หลังจากเซ็นเซอร์ความร้อนมันได้ที่เดี๋ยวเราเร่ง พันห้าร้อยรอบมันก็จะตัดมาเป็นแก๊สนะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้มันก็กลับมาเป็นแก๊ส แล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไปจนกว่าแก๊สจะหมดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ต้อง ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปด หก สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาอ้วนช่างเถอะได้ตลอดนะครับ ปูนปูน